มารทอง ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ตาทองฉันไม่ได้เอาแกนะขอ3ตัวก็พอจุ๊บจุ๊บ วันนี้เรามาอยู่กันที่
วัดสว่างอารมณ์
โอ
อำเภอ้นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
ไม่ไกลเลยชั่วโมงเดียวมาถึง
โอ้โห นิดเดียวเองใกล้ๆแค่นี้ก่อนอื่นเราไปไหว้พระกันก่อนดีกว่า
ใช่ครับ มาถึงวัดต้องไหว้พระ
มาถึงวัดต้องไหว้พระ
พระเงินพระทอง
เงิน พระเงินพระทอง นะ
หลวงพ่อรวยนั่นเอง
โอ้โหฟังชื่อก็รู้แล้วรวยรวยรวย
ใช่ อืม
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน
ไป พระกัน
โอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย
โฉนดที่ดิน
โฉนดที่ดิน
อืม
โอ้โหยิงล้วงเข้าไปเหมือนภูเขาเป็นเนินขึ้นเยอะมากเลยครับนี่
โอ้เยอะมากนะ อืม
มีแต่โฉนดที่ดินทั้งนั้นเลย
ใช่ก็คือคนเข้ามาขอพรเรื่องเกี่ยวกับการขายที่ดินขายที่ดินขายบ้านอะไรอย่างนี้
ยังไง อ๋อ จะ ได้สมหวัง
ใช่ซึ่งวิธีการขอพรเนี่ยก็คือให้เอามือสองข้างเนี่ยไปแตะที่ฐานแล้วก็ก้มบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรท่านถ้าจะขายที่ดินก็ให้นำโฉนดเนี่ยมาไว้ที่ใต้ฐานพระ
ใต้ฐานนี่พระอ๋อใต้ฐานพระนี่
ใช่ อืม
ถึงว่าดิโอ้โหล้นออกไปด้านหลังเยอะมาก
อู้ด้านหลังเพียบเลย
อ่ะงั้นเรามาไหว้ขอพรกัน
ได้ครับ
ทำยังไงนะเอาที่ฐานเหรอ
นี่เอามือแตะที่ฐานใช่ครับที่ฐานพระฐานพระ
ที่ฐานพระ สองมือแตะที่ฐานพระปึ๊บ
อ่า
ฮะนี่ ขายทั้งที่ขายทั้งทางโอ้รวยกันยกใหญ่เลยงานนี้ ทีนี้หลังจาก เรามาขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นความหวังของผมและท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับเอาอะไรก่อนจะเอาไงก่อนเอาแบบซอฟๆหรือจะเอาแบบ
อ่า ไป เอาไว้ก่อนดี เอาซอฟๆก่อนดีกว่าค่อยๆไล่ระดับขึ้นไป
อ๋อค่อยๆไล่
อ่ะ
อย่างนั้น มาเลยครับ
ไปครับ
อันนี้ เราเคยไปถ่ายอยู่ที่สน.พระพาชัย
พระพาชัยบนดาดฟ้า
บนดาดฟ้าเลยสูงที่นี่เขามีครับ
เจ้าพ่อยี่กอหง
เจ้า ยี่กอหง
อืม
อยู่ที่นี่ครับที่นี่ก็มีไหว้ได้
มาไหว้ได้มาไหว้ได้ใช่มาขอพรได้
มาขอพรได้
นี่ไป
โอเค นะ
อืม
ทำบุญตามวันเกิดได้เลย
มีทุกวันทุกวัน
มีทุกที่ ทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
โน่น
อืม
โอ้ยตาทองรวยนะเนี่ย
นี่
นี่
มีทองมีเงิน
ได้ข่าวว่ามีคนมาขอพรนะ
ใช่
น้ำทงน้ำทอง
เนี่ยก็
อุ้ยตายแล้วตาทองฉันไม่ได้เอาแกนะ <laughs> ฉันจับเฉยๆใครที่จะมาขอพรตาทองส่วนมาก
ใช่ครับ อืม
จะ
ใช้นี่ครับแบงค์2ใบใส่มือของท่าน
ใส่มือนี่เลยสอง
แล้วขอกลับ1ใบ
อ๋อคือใส่ไปมือละใบ
ใช่
แล้วก็ขอกลับมาหนึ่งใบ
ซึ่งคนจะมาขอกันเยอะมากช่วงใกล้วันที่1ใกล้วันที่16เป็นมากันละ
ใกล้วันที่1ที่16มาแล้ว
ใช่
ตาทองแบ่งโชคลาภให้ลูกหลานบ้างเด้อ
ซึ่งเนี่ยเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ปั้นเหมือนจริงมาก
โอ้แต่เหมือนจริงๆนะ
เหมือนจริงเหมือนจริงดูรายละเอียดนี่
นี่ดูรายละเอียดนี่ เหมือนเป๊ะเลย
เส้นเลือดนิ้ว
นิ้วเนื้อเว้นตา
เหมือนจริงเหมือนจริง
หีบสมบัตินี่ เนี่ย ที่เขาได้โชคลาภไปเนี่ย
นี่ไง
จากหีบสมบัติเนี่ย
แบ่งให้ลูกหลานบ้าง
โอ้โหแบ่งๆให้ลูกหลานบ้างนะตาทองนะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
นี่
กุมารทองเลิฟเลิฟ เคยได้ยินชื่อไหมครับ คนนี่มาขอแบบโอ้โหขอพรทางกุมารทอง ถูกรางวัลที่หนึ่ง เยอะมากหลายท่านเลย
เยอะมาก หลายท่านหลายท่าน ซึ่งหลวงพ่อท่านอ่ะนิมิตเห็นก็คืออย่างนี้เลย ข้างหนึ่งทำเลิฟเลิฟอีกข้างหนึ่งเป็นนี่หมัดเดียวน็อก
อ๋อ นี่เลิฟเลิฟอันนี้เลิฟเลิฟ
นี่เลิฟเลิฟ
อันนี้
หมัดเดียวน็อก
โป้งเดียวน็อกเลย โอ้โหกุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟนะจากนั้นเราก็ขอพร
กุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟ ซึ่งวิธีการขอพรอ่ะจริงๆคือเขาให้กระซิบข้างหู
กระซิบข้างหู
ใช่ขอพรอะไรก็กระซิบข้างหูได้เลยงั้นเริ่มจากน้าขอพรก่อนเลยกระซิบข้างหู
โอ้ยกระซิบอย่างนี้เลยนะ
บอกน้อง อย่างนี้เลยน้าก็เลยน้าก็เลย
ได้โอ้โหกระซิบข้างหูเลย ฮะ วันนี้ขอ3ตัวก็พอไม่ต้องเอารางวัลที่หนึ่ง จุ๊บจุ๊บ
แต่ผมขอรางวัลที่1นะครับจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
นี่
รวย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 ถึงคิวแฟนรายการแล้วทางบ้านแล้ว
รวย ใช่ครับ
เราจะ นำ
เดี๋ยวผมถือให้ดีกว่า
โชคลาภให้แก่ แฟนรายการของเราบ้าง
แฟนๆรายการ 3ตัวเลยนะ
3ตัวเลยเหรอ
3ตัวเลย
จับ3ตัวหรือว่าเอาทีละตัวฮะ
ทีละตัวก็ได้
เอาทีละตัวดีกว่า
ทีละตัวก็ได้
มา
เลขแรกครับผม
1ครับ
ว้าว เลขต่อไป
ตัวที่2ต่อไป7ครับ
โอ้
อีก1เลข
ตัวสุดท้าย
4ครับ
174
174
471
471 ไปแปลงกันนะ
714
ทีนี้
มาหลานบ้าง
หลานมั้ง
ป้าบ อู้ นี่เลข9นี่เลข1เลข1
มีชนครับมีชน
มีชนมีชนมีชน
<laughs>
เลข0ครับผม นี่910 109
เป็นไงล่ะครับเลขสวยไหมครับ
เลขสวยอยู่
ถ้าสวยก็ไป แบบ
เลขแรกไปทาดเอา สลับหน้าสลับหลังกันเอาเอง
หาซื้อลอตเตอรี่กันเลยนะครับที่ลอตเตอรี่พัดโอ้โหนี่เขามีเลขให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้
เข้าไปกดได้เลย ไม่ต้องเดินหาร้อนด้วย
กดปุ๊บไม่ต้อง
นั่งกด
ร้อนนั่งในร่มนะเดี๋ยวนี้เขาใช้เทคโนโลยีกันหมดแล้วอย่าลืมนะครับลอตเตอรี่พัดอ่ะงั้นเราไป
สบายๆ นี่ จุดอื่นกันต่อดีกว่า
จุดอื่นกันต่อดีกว่า
ไป
โอ้นี่จะคล่อง
ใช่ครับผม
เฮ้ยคุณหลาน
ครับผม
ทำไมข้าสตังค์มาเหน็บทำไม
นี่หลวงตาแปะ
นี่
นี่หลวงตาแปะเขาบอกว่า
ว่า
อันนี้คือข้องพันตา
ข้องพันตา
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าให้เอาเหรียญเนี่ยมาเหน็บเพื่อเป็นโชคลาภ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ก็เลยเนี่ยเห็นอย่างที่เห็นเลยมีเหรียญเหน็บเพียบเลย
นี่ฮะ เต็มเลย
ใช่ครับ
ข้องพันตา
นี่ข้องพันตา
อ่ะเราไปต่อกันทีเอ้า
โอ้โห
ท้าวพญายม
ท้าวพญายม
อันนี้ท้าวพญายม
ใช่ครับ นี่
อ๋อเท้าโอ้โหที่นี่
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างกราบไหว้ได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
นี่เห็นไหมท้าวพญายมเสร็จ
ด้านหลังท้าวพญายม
ด้านหลัง ทำบุญโลงศพ
ใช่มาแจ้งทางวัดได้
มาแจ้งทางวัดได้เลยแล้วจะสะเดาะเคราะห์อะไรก็มานอนโลงศพอะไรก็ที่นี่ก็มี
ทำบุญสะเดาะเคราะห์ ที่นี่มีพร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุกอย่างนะเนี่ยไปดูด้านหลังกันหน่อยครับ
นี่ ไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่า
โอ้นี่มัน ที่เขา สะเดาะเคราะห์นอนโลงศพ
ใช่ นอนลงศพ จริงๆเขามีวิธีการนะว่าต้องทำอย่างไร
โอ้เดี๋ยวถ้ามาที่นี่เดี๋ยวพระอาจารย์เขาบอกหมดเลยว่าทำยังไงไงมีคนคอยบริการ
ใช่ แน่นอน
ต้อนรับอย่างดี
ใช่ครับ
เป็นไงมาที่นี่ที่เดียว
ครบทุกอย่าง
ครบจบทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่เลือกจะขอพรการทำบุญขอโชคลาภ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับที่นี่
แล้วก็เงินที่เราทำบุญไปเนี่ยสุดท้ายแล้วก็เข้าไปทำนุบำรุงวัดต่อไปเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดได้อยู่ต่อไป
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เราเอาเหมือนบำรุงพระพุทธศาสนา
ใช่
ให้อยู่คู่กับคนไทยต่อไป
ใช่ครับมาได้วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรี
ใกล้มากใกล้มากจากกรุงเทพมานี่แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวไม่ไกลชั่วโมงนึงถึงละ
โชคลาภเราก็ได้มาแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับสวัสดี